สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต ค่าตั๋วเครื่องบิน ซื้อตั๋วหนังนะครับได้ส่วนลดนะครับแล้วก็ได้แต้มด้วยนะครับก็คือได้แต้มไปเป็นส่วนลดในการจ่ายบิลครั้งต่อไปนะครับวิธีการจ่ายนะครับเราจะจ่ายผ่านตัว Shopee นะครับตัวผ่านลิงก์นี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็กดลิงก์แล้วสามารถเลือกจ่ายบิลที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับในลิงก์ พอเราคลิกมาที่ลิงก์แล้วนะครับเราก็สามารถเลือกจ่ายบิลนะครับตามที่เราต้องการได้ครับก็จะมีนี่ครับมีจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ มีเติมเงิน มีจองตั๋วเครื่องบินจองที่พักโรงแรมนะครับเราจะได้ส่วนลดยังไงครับก็มาข้างล่างนะครับก็จะมี โค้ดของลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่ที่มาจ่ายบิลผ่าน Shopee ครับก็ จะเริ่มต้น1บาทนะครับเช่นเติมเงิน20บาทนะครับก็จะเติมแค่บาทเดียวประมาณนี้ครับก็คุ้มมากๆนะครับเราจะไป เติมเต็มทำไมนะครับอย่างที่สองนะครับ นี่ ได้รับคืนสูงสุด80 คอยนะครับ สมมุติว่าเราจ่ายนะครับประมาณ 1,000 บาทนะเราจ่าย 1,000 บาทใช่ไหมครับก็จะได้ส่วนลดครั้งหน้า80 บาท นะครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับลูกค้าใหม่นะครับก็คือสมมติว่าเรามี Shopee e-service ใช่ไหมครับ ก็ประมาณว่าถ้าเราเติมเงิน20 บาท เราก็จ่ายแค่บาทเดียวนะครับเพราะมันลด20 บาท นะครับ เห็นไหมครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับโปรโมชั่นอันนี้เติมเงินนะครับเติมเน็ตนะครับนี่ครับจ่าย20 บาทจ่ายแค่2 บาทนะครับนี่เต็มเลย นะครับ นี่ดูหนังนะครับ ดูหนัง ข้างล่างก็มีอีกนะครับมีเติมเงินมือถือตามค่ายต่างๆนะครับเพียบ อันนี้ก็จะเป็นเติม MRT นะครับถามว่าเราจะจ่ายเต็มไปทำไมครับเพราะว่าส่วนลดก็มี อันนี้เป็น Shopee บิลนะครับ ก็ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะแต่ละวันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยได้ส่วนลด30 บาทนะครับ เห็นไหมได้ส่วนลด30 บาท ก็ถ้าเราจ่ายค่าไฟ200ก็จะได้คืน30 บาทก็จะเป็น170อะไรประมาณนี้ครับก็แต่ละวันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมตัวหนังจะลด 10% นะครับโอ้เยอะมากมายตัวเครื่องบินก็เหมือนกันครับตัวเครื่องบินก็ลงมากดคลิกลิงก์นะครับแล้วลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะกดข้างบนตรงนี้ก็ได้ครับจะมีบอกอยู่นี่ตัวเครื่องบิน เห็นไหม ซื้อตั๋วเครื่องบิน 2,000 ได้ส่วนลดครั้งหน้า400โอ้โห ถามว่าเราจะไปซื้อเต็มทำไมถูกไหมครับเราก็มาซื้อผ่านตรงนี้ คราวนี้เป็นจองโรงแรมบ้างครับ จอง 1,500 ได้คืน200นี่อันนี้จอง 1,500 ได้คืน100นะครับนี่ อันนี้จองตั๋วรถทัวร์นะครับ จอง100แล้วก็สูงสุด100นะครับส่วนลด 20% พูดง่ายๆก็ลดได้ ลดสูงสุด100 บาทนะครับ 20% ก็หมายความว่า ก็ต้องซื้อ100นะได้ซื้อ 1,000 นะ 1,000 20% ก็เท่าไหร่ครับ นะก็200แต่ก็ได้แค่100เดียวนะเต็มที่ประมาณนี้ก็แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกค้าของ Android นะ ก็ดูหนังนะครับดูหนัง จากที่ซื้อแพงๆนะครับซื้อราคาเต็มก็ ซื้อราคาลดนี่ครับก็วิธีจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ ค่าเน็ตอะไรค่าบิลต่างๆครับผมก็มาจ่ายในนี้แหละครับก็ได้ส่วนลดด้วยไม่ต้องจ่ายเต็มแล้วก็ มีได้แต้มได้คอยนะครับเอาไว้เป็นส่วนลดไปซื้ออย่างอื่นในบน Shopee นะครับถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับแล้วก็กดจ่ายบิลได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ